โรมัน กอนซาเลซยังเกินพิกัด 12 ปอนด์ เจ้าตัวยิ้มร่า บอกลดสบายๆ โรมัน ช็อกโกลาติโต กอนซาเลซ ซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA ชาวนิการากัว เผยน้ำหนักตัวตอนนี้อยู่ที่ราวๆ 127 ปอนด์ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังดี เพราะเขายังต้องอาศัยแรงปะทะในการลงนวมกับคู่ซ้อมตัวใหญ่กว่า โดยโรมันได้กล่าวต่อไปว่า เรื่องน้ำหนักตัวนั้นไม่เป็นปัญหากับผมอย่างแน่นอน โดยผมจะค่อยๆลดน้ำหนักลงอย่างช้าๆตามขั้นตอน โดยที่จะยังคงรับประทานอาหารได้ทุกวัน จวบจนกระทั่งวันชั่งน้ำหนักตัวอย่างเป็นทางการครับ อย่างไรก็ดี แม้ว่าในช่วงนี้จะเป็นเวลาที่อุณหภูมิในโคเซลล่าลดต่ำลงกว่าที่เคยเป็น และยังมีความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างวันค่อนข้างมาก คือต่ำกว่าราว 2 องศาเซลเซียส และสูงสุดราวๆ 24 องศาเซลเซียส ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เขาลดน้ำหนักลงได้ยากกว่าเดิม แต่โรมันก็ยังยืนยันว่าน้ำหนักตัวของเขานั้นไม่ได้มากเกินกว่าที่จะลดได้อย่างสบายๆแน่นอน และต่อไปนั้นอุณหภูมิก็กำลังจะสูงขึ้นเล็กน้อยด้วย รับรองว่าเขาไม่ตกตาชั่งหรือต้องอดข้าวอดน้ำจนหมดแรงอย่างแน่นอน โรมัน กอนซาเลซให้สัมภาษณ์